ดีค่ะเอ้ยมดสวัสดีจ้า เลื่อนผ่านเว็บแรกนึกว่าโกนหัวขอโทษนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ มันใช้อย่างสวยค่ะ มดเป็นคนอีสาน แมนค่ะ มดเป็นคนอีสานเนาะค่ะ เอ่อ สูงไม่ถึงร้อยหกสิบสามารถประกวดนางงามได้ไหมคะ ได้ค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ เราก็มีการประกวดนางงามแบบหลายเวทีนะคะ เราก็ต้องศึกษาเวทีอีกทีหนึ่ง มดอาจจะพูดได้ไม่แบบเต็มปากเต็มคำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า บางเวทีนะคะ เขาจะจำกัดมาเลยว่าเขาต้องการส่วนสูงเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะระบุมาชัด แต่ว่าบางเวทีนะคะ เขาก็จะเปิดโอกาส เช่น Miss Universe ปีนี้ ปีที่มดประกวดนะคะ ก็ไม่จำกัดความสูง ไม่จำกัดน้ำหนักอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เปิดโอกาสแบบเต็มที่นะคะ เราก็จะได้เห็นความหลากหลายมากยิ่งขึ้นในการประกวดนางงามนะคะ อย่างเช่น ตัวมดเองนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ใช่แบบสวยแบบพิมพ์นิยมของไทยนะคะ จริงๆก็คือที่จะต้องนั่นแหละสวยแบบพิมพ์นิยมทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ นั่นแหละ อ่า เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมาในเมสเสจของตัวเองที่แบบอยากจะส่ง ส่งผ่านออกไป ซึ่งมันก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าแต่ละคนต่างก็ เอ่อ เติบโตมาไม่เหมือนกัน แล้วก็พบเจอปัญหามาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการที่มันเกิดความหลากหลาย มันก็อาจจะเป็นการส่งเมสเสจที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นเหมือนกัน ทีเนี้ย เอ่อ เรียกว่าอะไร มดอะรู้สึกว่าคำว่าพิมพ์นิยมไทยที่มันเป็นแบบ beauty standard ของแต่ละที่อะค่ะ เราพยายามที่จะบอกว่าคนเราแบบมีความสวยที่แตกต่างกัน ซึ่งมดรู้สึกว่าเทรนด์ปัจจุบันอะมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วในทิศทางที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น แต่ละคนมีความชอบที่แบบแตกต่างแล้วก็หลากหลายมากขึ้น ความแตกต่างทางด้านแฟชั่นหรือการแต่งกาย ทรงผม รูปแบบหน้าตามันเปลี่ยนไปมากขึ้น แล้วก็คนมองว่าความสวยอ่ะมันแตกต่างไปจากเดิมมากยิ่งขึ้นแล้ว ซึ่งมดก็ถือว่ามันดีมาก แต่ถามว่ามันมีไหม เหมือนมันเป็นลึกๆในใจอ่ะที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าแบบนี้คือสวยแบบนี้คือไม่สวย ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าแบบนี้สวยแต่ว่าในใจลึกๆแล้วอ่ะพอเห็นคนที่แบบหน้าแบบนี้มาหน้าเรียวทรงแบบพิมพ์นิยมไทยอะไรมา คนก็จะชอบมันเป็นแบบลึกๆข้างในใจดิฉันเข้าใจได้นะคะ ดิฉันไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องแอนตี้อะไรขนาดนั้น ต้องยอมรับว่า โอ๊ย เดี๋ยวนะคะ ดิฉันอ่านบ่ทัน ต้องยอมรับว่าตอนอยู่บนเวทีเฉยๆกับมด แต่หลังจากนั้นรู้สึกว่ามดสวยมาก ออร่าขึ้น ออร่าขึ้นสวยขึ้นขอบคุณค่ะ